โอเค วันนี้เราจะเรียนวิธีการพับทิชชู่ สำหรับใส่ในจานทิชชู่เช็ดปากเช็ดอะไรเนาะเช็ดมือเนาะนี่ ฝีมือ <laughs> ฝีมือป๊าป๊ากุนเตอร์พับกระดาษให้เรานะคะ สวยมาก
อันนี้สวย
โอเค ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ สวัสดีค่ะตานิชา
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีแขกนะคะ เพิ่งมาถึงเมื่อตอนค่ำๆนี้เนาะ
ใช่ค่ำๆนี้
โอเค วันนี้เราจะมาฉลองปีใหม่
ปีใหม่ใช่เขาดาวน์ที่นี่
แต่ก็ล่วงหน้าหนึ่งวัน
ล่วงหน้าหนึ่งวันใช่
โอเค แนะนำหน่อย
แล้วก็ดูมีเมนูอาหารแล้วก็มีพ่อครัวทำ
อ่าฮะ
สปาเกตตี้
อ่าฮะ
Bolognese.
โบโลเนซี
อ่าฮะ
Spaghetti bolognese.
โบโลเน
เขาบอกว่า
Spaghetti Napoli.
วันนี้ป๊าป๊าโชว์ฝีมือการทำอาหารเองนะคะ
Spaghetti carbonara. Spaghetti bolognese.
อย่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้คือป๊าป๊าทำตั้งแต่เช้านะคะ
อันนี้ป๊าป๊าสปาเกตตี bolognese
อันนี้คือได้ที่แล้วนะคะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะต้มเส้นนะคะ
อืม
แล้วก็จะอุ่น
สปาเกตตี
โชว์ฝีมือเอง เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะว่าฝีมือป๊าป๊าจะเป็นยังไง
แซ่บแซ่บแซ่บ
ป๊าป๊ามั่นใจมาก
อืม
มาสวย
อันนี้ก็จะเป็นชีสนะคะ เอาไว้โรยใส่สปาเกตตี้ของเรา และอันนี้ก็จะเป็น ผักผลไม้ต่างๆ อันนี้คือเดี๋ยวเราจะมีชีสนะคะ แล้วก็มีขนมปังเนาะ เผื่อมีใครอยากกินนะคะ เดี๋ยวไปหาเด็กๆกันค่ะ ป๊าป๊าต้มเส้น เส้นนี้ก็ใส่น้ำมัน หยดน้ำมันเข้าไปหน่อยนึงแล้วก็ ต้มเส้นนะคะ ฮัลโหล สวัสดีครับเด็กๆ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ สวัสดีครับ สวัสดีครับ หิวยัง หิวยัง
ยังไม่หิวนะครับ
ดูการ์ตูนกัน
ไม่ใช่การ์ตูนนะครับ
เอาดูหนัง ดูหนัง อันนี้ก็มุมนี้ของเรายังไม่เก็บนะคะ เราจะรอฉลองเขาดาวฉลองปีใหม่กันก่อนนะคะ
แม่แดดอะไร
แต่ว่าก็คือจะเปลี่ยนมุมเปลี่ยนอะไรบ้างนิดหน่อยเนาะ ต้นคริสต์มาสของเราก็ย้ายไปอยู่ฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็คือมีเซอร์ไพรส์แต่ว่ายังไม่ได้ให้นะคะ นี่ให้แขกของเรานะคะ แต่ว่าแอบไว้ก่อน เดี๋ยวทานอาหารกันเสร็จแล้วในหมู่บ้านของเรานะคะ ประมาณ 4-5 ทุ่มนะคะ จะมีการจุดไฟนะคะ ฉลองวันปีใหม่นะคะ เดี๋ยวเราทานอาหารกันเสร็จก็ใกล้เวลาที่เขาจะจุดพลุเดี๋ยวเราจะไปกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คนพับทิชชู่ของเราสวยงามมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะไหว้ย่อเลยนะคะ <laughs> ตอนแรกชวนกันว่าจะไปทานอาหารเอเชียที่ร้านเอเชีย อันนี้เป็นขิงนะคะ ขิง แก้เลี่ยน แล้วก็เปลี่ยนใจป๊าป๊าบอกว่าอยากทำสปาเกตตี้ให้แขกของเราได้กินกันนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันว่าสปาเกตตี้ของป้าป๊าจะผ่านหรือเปล่า
อร่อยแน่ อร่อยมากๆสปาเกตตี้ฟอ
อือหือ
Mamma mia.
<laughs> เล็กกันเล็กกัน
หิ้วท้องรอเหมือนกันวันนี้ยังไม่ได้กินอะไรนะเนี่ย
เยอะ
ป๊าป๊ามาละ
ว้าวปลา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 
โอเค เดี๋ยว มาม่าทำชีสก่อน
อือหือ
Cheese, ja.
ตอนนี้ก็คือพ่อบ้านกำลังช่วยกันทำอาหารนะคะ คนหนึ่ง ทำสปาเกต
Also schlechte Unterlagen haben wir nicht heute.
ตี้ส่วนคน หนึ่งก็ทำในเรื่องของชีสนะคะ อันนี้ก็เป็นชีสของเรานะคะ
Prost.
มาชนแก้วก่อน
โบเด็กๆโบ
Prost zum Wohl. Prost.
Prost
Prost.
Ey.
Happy New Year Happy New Year
Mama.
Prost baby โอ้
Prost.
กินเยอะๆชิมดูสปาเกตตี้ป๊าป๊าเป็นไง กินให้หมดนะนี่ป้า
อืม หน้าตาน่ากินมาก
ป๊าป๊าตักเยอะมาก
จะหมด
กิน
น่าอร่อย
ไหมนี่ Ich bin was da
เนาะป๊า ป๊า
หมด
machen, das da.
มาใจ
Und dann
มาใจ
und
อือฮึ
Ich will noch
Mahlzeit.
ใช้ส้อมด้วยลูกช้อนส้อมเนี่ย
Besser.
Na.
Du kennst dich nicht aus.
Das bringt so schnell und so
อันนี้สมาชิกของเราในวันนี้นะคะ
und so. Ha? Ja,
Ja.
อาหาร เยอะหลากหลาย
aber eben ein bisschen.
Holt wieder alles runter.
เลยค่ะ น่ากินมากสวยงามดู
Nein, ja, aber ein bisschen und
อือฮึ
อันนี้คุณต้าทำ
nur euch runter, nur ein bisschen.
พ่อครัวทำสปาเกตตี้อยู่ทางนู้น
อือฮึวันนี้แม่บ้านแต่งตัวสวยๆรอ
อันนี้ ใช่
พ่อบ้านจัดการให้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะคุณพ่อบ้าน
Danke schön.
ชนแก้วกันค่ะ
Schau, gib deiner.
So, ich schmeiße das eh wieder alles hier
Ach so, danke schön.
Bitte, der Günther.
Ja.
Haben wir das weg dabei?
Gute, gute, nur
เอากินเร็วๆพี่ตี กินหมดถ้วยแล้วนี่เร็ว
Käse, bitte, Mama.
Schau mal
Käse.
ๆมาเคเซ่ยายา
groß wie Hotdog.
Mach mal Käse.
I don't need Löffel.
โอเคไม่เป็นไรวางตรงทิชชู่หนูลูกอันนี้เป็น
Wer ทิชชู่ อันนี้ทิชชู่แม่
ชีสปามิชาโน่นะคะ
Willst du auch
มาแม่ทิชชู่ตัวนี้อันนี้ทิชชู่แม่
เนาะ โอเค ทิชชู่ทิชชู่โอเดี๋ยวมามาเอาให้ลูก
อันนี้ใช่ อันนี้ได้ไหมนี่ไงเอาเลยชิม
เออใช่ใช่นั่นแหละทิชชู่สวยนะป๊าป๊ากุนเตอร์ทำให้
อือฮึ
สวยเลยไม่กล้า
อ่าอ่า
ตกใจ ไม่เคยเห็นสวยขนาดนี้ใช่ไหมลูก เออวันนี้มันพิเศษก็ต้องทำพิเศษหน่อยเนาะ
ได้ Papa, guck mal. Hast du das gemacht? Ja, ก็ปา
Ja.
ใจไหม
ป๊าป๊ากุนเตอร์ทำ
Wie Restaurant เหมือนร้านอาหารเลยเรา
ใช่เออฮะ
Ja
วันนี้เราแบบว่าบรรยากาศรีสอร์ทนะคะเหมือนไปกินแบบว่า
อ่าฮะใช่
<laughs> ดินเนอร์ที่อาหาร
Spaghetti
ดินเนอร์
หรือร้านอาหารนะ
Bolognese.
ใช่
ดินเนอร์ที่ร้านอาหารกัน
จริงๆเราไม่ต้องไปร้านอาหารก็ได้นะที่
Alicia,
อือฮะ
บ้านเนาะ Ja bitte.
ใช่ใช่
Der Günther hat der Löffel.
Ach so, Löffel. Willst du Löffel?
Ja, schon so.
Ach so, ja.
เขาจะเอาแต่ช้อนน้อยๆไม่เอาช้อนใหญ่
อ๋อ
ช้อนเล็ก มาค่ะคุณผู้ชม
มาค่ะ
ทานอาหารค่ำด้วยกันนะคะ ดินเนอร์ของเราง่ายๆฝีมือพ่อบ้าน
ใช่ค่ะแต่ว่าสวยหรูดูแพงมากเลยนะคะ
พ่อบ้านภูมิใจอร่อยไหมคะสปาเกตตี้ของป๊าป๊า
อร่อยมากเลยค่ะอร่อยมากพี่นัน
ครับ
Danke schön
อเล็กอร่อยไหมลูก พี่ตีอร่อยไหมครับ
อร่อยไหมอร่อยมากเลย
อร่อยครับ อร่อยมากเลย
แซ่บแซ่บ
อันนี้ก็เป็นอาหารค่ำของพวกเราเนาะเสร็จแล้วก็ประมาณสัก4
Hey.
อือหือ
ทุ่มเนาะเขาจุดไฟโอเคเดี๋ยวกินเสร็จเราจะไปดูเขาจุดไฟที่หมู่บ้านของเราประมาณสัก3-4
อือหือ
ทุ่ม4 ทุ่มเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตทานอาหารกันก่อนนะคะ
ค่ะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขเช่นกันนะคะ บรรยากาศแห่งความสุขของพวกเราค่ะนานๆเจอกันทีเนาะ
ใช่
Hey.
อร่อยไหมอ่ะ
หมุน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  คนเก่งของเรา
อืม
เอาซอสอีกไหมลูก
อ่ะ
ใส่ซอสเยอะๆอร่อย
อืม
แค่นี้ก็ไม่รู้จะหมดแล้วนะ
<laughs> พี่ตีต้องกินให้หมดนะ
เสร็จแล้วค่ะ
ทางนี้ก็เส้นไม่ได้เน้นเท่าไหร่
อืม
แต่ก็เยอะอยู่นะนี่โอเคขออนุญาตทานอาหารกันก่อนค่ะ
เน้นชิด
เน้นชีส คืออยากจะบอกว่าหมดไปแล้วหนึ่งรอบและเด็กๆอิ่มแล้วแต่ว่าตอนนี้ผู้ใหญ่ยังไม่อิ่มนะคะ
ใช่ ยังไม่อีกต่ออีก
และตอนนี้คือป๊าป๊าไปต้มเส้นอีกนะคะ
อร่อยมาก
คืออร่อยมากอ่ะต้องแบบจานเดียวไม่อยู่เนาะต้องเอาอีก
จริง ไม่อยู่อร่อยมากจริงๆอ่ะ
อร่อยมาก
ไม่ต้องไปเข้าร้าน
นัว
ร้านอาหารเลยนี่แหละดินเนอร์ตรงที่บ้านเนี่ยอร่อยจริงๆ
อือฮึ อ่าฮะนัวมากๆอ่าฮะ
ฝีมือพ่อครัวเนาะ พ่อบ้านของป้านันน่ะ
อ่าฮะ
ทำอะไรนะสปาเกตตี้
อือฮึ ใช่ใช่
อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะตอนนี้กำลังรอเส้นอยู่นะคะป๊าป๊าต้มเส้นอยู่นะคะ
อ่า ระหว่างรอก็กินชีสกับไส้กรอก
ก็อือฮึใช่กินชีส
ได้
รอ โอเค
อืม อร่อยจริง
อือฮึ ว้าว อยากบอกว่าวันนี้น่ะ <laughs> น้ำนี่น่ะคือนัวมากๆนะคะน้ำซอสน่ะ
ๆอร่อย นู่นระวังฝาตกเลย พอแล้ว ฝาเจอ
แล้วก็โรยหน้าด้วย ชีสปันมิชาโน
Mhm.
มาจากอิตาลีนะคะ เพิ่มความนัวไปอีก
Original.
แซ่บหลาย สังเกตปะ
Um 11:30 hat es Pizza gegeben.
เอามา จานใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ใช่
<laughs> เนาะ
อลังการงานสร้างอ่ะจานที่สองนะคะเนี่ย
อ่าฮะ จัดไปจัดไป อันนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมสีมือป๊าป๊า
ใช่ครั้งแรกแล้วก็อร่อยมากติดใจนี่หมดไปแล้วจานหนึ่งไม่พอนี่จานสอง
อือฮะ อือฮะ โอเคฝีมือป๊าป๊านะคะ บอกเลยใครได้ลองติดใจนะคะ
ใช่ อร่อยจริงๆตัวเล็กแต่กินเยอะอะ
อือฮึ อือฮะ เด็กสุเด็กพี่ตีกับ น้องอเล็กเนาะ
ใช่
ตักให้บอกโอ้ทำไมเยอะจังไปมาคือหมดทุกคนกินหมดเลย
ใช่ หมดแซ่บแซ่บ
Günther?
มา
ต้น
ว้าว
Einer, danke, nein.
สุดยอดเลยจานที่ สองนะคะ
Sehr lecker, aber.
ป๊าป๊าคุณเตอร์บอกพอแล้ว แน่นแล้วไม่เอาแล้ว <laughs> กินชีสรอ
ได้ ใจนั่งกินสิ
อ่าฮะโอเค ว้าว
มั
Dann ist er
ตอนนี้ฉันไหน
Grappa what or what
Rum.
โอ้
Rum
Besser
ว้า
bitte.
Piraten. Du auch probieren eine.
Na, na.
ป๊า มัน
Du musst auch probieren. Das ist ein Piratenschnaps.
ป๊า
Die Piraten trinken den immer. Die Piraten.
เทมาก็ไม่ถามเด้ป๊าป๊า
แก้วนี้ยังไม่หมดมา
Wir kommen eh so selten zusammen.
<laughs> นี่
ปิดเสียงก่อนนะเดี๋ยว
เออ เออ นี่สองแก้วแล้วเนี่ย อันนี้อีก อันนี้ก็พยายามอยู่นะคะ ใกล้แล้วกินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หมดแต่ว่า อร่อยมาก
Ich habe so gute Erfahrungen mit dem Schnaps.
ใช่ตอนนี้ยังไม่นี่นะคะยังไม่แข็ง
น้ำมีบอกยังไงก็จะสู้ให้หมดอร่อยมาก
อย่าสู้ให้หมดค่ะ แซ่บเลย
Die Oma hat über zugeschlagen da unten.
Also,
Weihnachten, man denkt, ich wär pleite. Man denkt, die Scherung können wir heute auch schminken.
อ่ะชนแก้วก่อน
Schon gern.
ชนแก้
schon klar.
บร
ว Prost happy มีความสุขมากๆนะคะทุกค
Prost.
เช่น
น
Nach so viel Spaghetti braucht man Schnaps.
กันค่ะ
<laughs> โอเค ว้า เดี๋ยวต้องซื้อไปฝากตาพันแล้วเนี่ย ฝากยายนางแล้วเนี่ย
ตัก
Nein, nicht statt.
ตัว
เอาน้ำเปล่า
38 nur, das kann echt auch
เนาะ
อันนี้สามแก้ว
leer.
เลยนะ
Ich hab gar nichts, sagt die Oma da.
น้ำมีกินสามแก้วเลย
เรียง หนึ่งหนึ่งสองสามเรียงหนึ่ง
จัดไปจัดไป
หนึ่งสองสาม
ตอนนี้ก็กินกันไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะรอเวลา 4 ทุ่มเพื่อจะไปดูไฟเนาะ
ใช่ค่ะ
สำหรับคลิปนี้แม่จ๋ากะต้องขอลาไปก่อนนะคะจากไหนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดพักผ่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในเทศกาลปีใหม่นี้เช่นกันนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีครับ
Ein Cup.
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูพลุดูไฟนะคะ ที่หมู่บ้านของเราค่ะ
จานสองชั่วโมงแล้ว
จะหมดแล้วนี่ก็จะหมดแล้วจานที่สองนะคะ จัดไป